สวัสดีครับผมวันนี้ Deck Profile นะครับ ผมก็ทำ deck เป็นของเจ้าตัวนี่เลยที่ออกมาใหม่ Cocytus Reverse ฮะก็นั่นแหละจากที่ว่า Cocytus มันหายจาก ไปนานก็คือได้กลับมาเล่นแล้วก็ ทำให้มัน comeback กลับมาก็มีร่าง Reverse ก็คือถ้าเล่นก็เล่นในรถดีกว่าฮะก็ ใครเล่นสายนี้คิดดีๆนะฮะอาจจะแบบ เดี๋ยวจะนึกเสียดายเงินที่หลังมัน ไม่ดีนะเอาให้คุ้มดีกว่า deck มีอะไรบ้างมาชมกันเลยครับผม เกรด3ใบแรกครับผมนี่เลย ราชันนรกคุกน้ำแข็งครับ Cocytus Reverse นี่ครับผมใส่ไว้เลย4ใบฮะก็คือ skill ครับจาก drop zone auto ฮะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณที่มีคำว่า Cocytus ในชื่อการโจมตี vanguard เกรด3หรือสูงกว่าฮะ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่1ของเธอนะผม cost คือ counter blast 1ฮะทิ้งมือ4ใบ ล็อก rear guard ทั้งหมดถ้าเราล็อก5ใบนะฮะก็คือเอาตัวมันจาก drop zone มา superior ride เลย แล้วก็จะปลดล็อกการ์ด1ใบตามจำนวนเกรด3ใน soul ทุกๆ1ใบนะแล้วก็ตัว vanguard จะบวก 10,000 ถ้าปลด2ใบ3ใบก็ บวก 20,000 30,000นะฮะบวกใบละ 10,000 ตามที่ปลดล็อก ใส่ไปเลย4ใบฮะ ต่อมาครับผมมีร่าง reverse แล้วไม่มีร่างนี้ก็ไม่ได้ครับนี่เลยร่างธรรมดาผม Necromancer คุกน้ำแข็ง Cocytus ครับ ใส่ไป4ใบ ก็ skill ครับผม continue ครับช่อง vanguard ใน turn คุณถ้าการ์ดใน drop zone มี10ใบหรือมากกว่าฮะ unit นี้บวกพลังโจมตี 10,000 แต่ถ้ามี20ใบหรือมากกว่าฮะ บวก 20,000 กับ1คีแทนการบวก 10,000 ฮะ ก็จะตีแรงด้วยแล้วก็จะมีคีด้วยแต่ก็ค่อนข้างใช้เวลาในการเล่นนะฮะ ก็ active ช่อง vanguard ครับต่อมา once per turn counter blast 1ครับส่งการ์ดบนกอง4ใบลง drop zone แล้วก็ call การ์ดจาก drop zone ไม่เกินจำนวนเกรด3ใน soul คุณฮะลงช่อง rear guard ก็คือถ้าตัว van ก็ call ได้2ใบฮะแต่ถ้ามีเกรด3ใน soul ด้วยก็ ถ้ามีด้วยก็ call ได้3ใบแต่ถ้าเป็นงี้ก็ call 2ฮะ แต่ถ้ามีเกรด3นี่ก็บวกอีก1ใบก็จะเป็น call 3ใบ นี่ครับผม ติดมาเลยครับ4ใบ ต่อมาครับผมเกรด3ใบถัดมา นี่ครับผม มังกรไร้ชีพครับ Skull Dragon continue จากมือครับผม การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูก normal call ได้ฮะก็คือลงธรรมดาไม่ได้ฮะ ต้องแบบว่า superior call เท่านั้น ครับผมต่อมาครับ con ช่อง vanguard rear guard ใน turn คุณฮะ unit นี้บวกพลังโจมตี 2,000 ตามจำนวนการ์ดใน drop zone ฮะก็คือ1ใบ 2,000 เท่านั้นแหละยิ่งเยอะยิ่งแรงฮะก็ ดีฮะมายืนข้างนี่จะดีมากเลยฮะ แล้วก็ต่อมาของ auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีครับผม retire ตัวเอง นั่นแหละ ก็ ตีแล้วก็หนีครับ แกนบู concept มัน ต่อมาครับผมเกรด2ใส่ไปเลยฮะ4ใบกริเชตครับผม skill ครับผม continue ช่อง vanguard rear guard ใน turn คุณนะถ้าการ์ดใน drop zone มี10ใบมากกว่า unit นี้บวกพลังโจมตี5,000ก็คือเพิ่มพลังครับ ปั่นจาก9,000นะก็คือตี14,000ก็คือตี van เนี่ยเข้าแน่นอนตีพวกแคนฟอร์สอะไรเงี้ยเข้าฮะ13,000เข้า แล้วก็ต่อมาครับผม skill ช่อง auto ครับช่อง rear guard เมื่อลงสนามครับผม cost คือทิ้งการ์ดบนมือ1ใบฮะส่งการ์ดบนกอง2ใบลง drop zone ฮะแล้วก็ หยิบ1ใบจาก drop zone ขึ้นมือฮะ ที่ไม่ใช่ตัวมันเองฮะ ก็ใส่ไปตามนี้ฮะ4ใบ ต่อมาครับผมเกรด2ใบถัดมา ของดีเช่นเคย นักดาบโจรสลัดครับผมคอลัมบัส auto ครับ vanguard rear guard เมื่อลงสนามครับผม cost คือ counter blast 1ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบฮะส่งการ์ดไปนั้นลง drop zone ฮะ แล้วก็ เลือก call การ์ดจาก drop zone 1ใบลงช่อง rear guard นะครับผมแล้วก็ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง turn ละ1ครั้งกับการ์ดที่มีชื่อเดียวกัน นะก็คือ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เล่นกับเรือนะก็แต่ว่านี่ก็ผมก็เอาไว้เล่นแบบเป็นไปได้ก็หาร่าง reverse เนี่ยก็ลงมาเลยฮะ เป็นไปได้ก็หามันลงมาเลย เกรด2ใบถัดมาครับผม นี่ แบนชีแห่งหมอกบางครับผมผมใส่ไป2ใบนะฮะก็ skill ว่า auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดคุณนะ unit นี้บวกพลังโจมตี10,000ก็ปัดขึ้นให้10,000เลยนะก็คือดีอะตีเข้าแน่ๆ ต่อมาผม skill auto เมื่อ unit นี้ถูก retire จากกาเอ้ยไม่ใช่ guardian นะ ช่อง rear guard ฮะมองผิด เมื่อ unit นี้ถูก retire จาก rear guard ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดคุณฮะจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ ความสามารถนี้ใช้ได้เพียงการ์ดที่มีชื่อเดียวกันเพียง turn ละ1ครั้งนะ ก็ที่ใส่มาที่ผมไม่ใส่เรือนะเพราะว่าตัวเนี้ย ผมเอาไว้เล่นกับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว reverse ก็คือเมื่อมันถูกโจมตีก็ retire rear guard 3ใบแล้วมันจะบวกพลัง10,000จนจบการต่อสู้ฮะ ใส่ไว้เลย2ใบฮะก็คือ retire แล้วก็ van ยืนหนาขึ้นแล้วก็เผื่อจั่วได้การ์ดมาป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนะก็การว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียมือเยอะ ครับผมต่อมาเกรด1ครับผม ใช้สุดฟู่ฟ้าผมโรมิโอใส่ไว้4ใบฮะก็คือ ตัวนี้ครับเป็นไปได้ ride ตัวหนึ่งเป็นหลักเลยฮะก็คือตัวนี้มันจำเป็นจริงๆมันสำคัญมาก ครับผม skill continue ครับผมช่อง rear guard ถ้า drop zone การ์ด10ใบหรือมากกว่าฮะ unit นี้บวกพลังโจมตี4,000ก็คือมันเพิ่มพลังอ่ะก็คือมันดีมาก ต่อมาผม auto เมื่อถูก ride ทับครับผม counter blast 1นำการ์ดบนมือ1ใบเข้า soul อ่ะ skill ที่มันใช้ก็คือตรงนี้ฮะ นำการ์ดบนมือ1ใบเข้า soul แล้วก็ส่งการ์ดบนกอง3ใบลง drop zone ฮะแล้วก็นำการ์ดจาก drop zone 1ใบขึ้นมือ ก็คือที่บอกเลยว่ามันดีตรงที่ว่า มัน counter blast หนึ่งมันเอามือหนึ่งใบเข้า soul ฮะก็คือ จะโควิทัสร่างธรรมดาก็ได้ หรือร่าง reverse ก็ได้ฮะคือยัดเข้าไปเลย หรือว่าสเกลดากอนเกรด3ก็ได้ ยัดเข้าไปเลยฮะแล้วมันจะมีผลดีกับเรามากๆ ตอนที่ว่า เราต้องการ เกรด3ใน soul เยอะแล้วก็จะปลดล็อกการ์ดมาเล่น ก็คือแนะนำว่าเอาโคทัส ร่าง reverse หรือร่างธรรมดาก็ได้เข้า soul ไปเลยฮะสเกลดากอนเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อย เพราะว่าเอาไว้ยืนข้างดีกว่า deck เราไม่มีถอด soul ฮะ ก็ใส่ไว้เลยฮะ4ใบ ต่อมาครับผม ใบคืน cost ของ deck ฮะ นี่นะฮะ Dancing Cutlass ครับผมใส่ไว้4ใบนะก็คือ Active ครับจาก Drop Zone cost คือ bind การ์ดใบเดียวกันอ่ะ ก็คือ Dancing Cutlass นี่แหละจาก1ใบจาก Drop Zone แล้วก็โมกอง1ใบฮะ แล้วก็ call 1ใบลงช่อง rear guard และ counter charge 1ก็คือเอามาคืน cost ให้ดีมาก ส่วนใหญ่ฮะ Counter Blast มันก็ มีใช้อยู่แค่ ไม่กี่ตัวฮะก็ดับแรกเลยก็เริ่มเกมแล้วก็นี่แหละจะเป็นโรมิโอฮะ ตอนเรา ride เกรด2เราจะ ride เป็นคอลัมบัสก็ได้ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัวกิเชตก็ได้ หรือว่าจะตัวนี้ก็ได้ฮะ แล้วแต่ แต่ซึ่งถ้า ride เป็นคอลัมบัสมาเนี่ย ซึ่ง ตอนเกรด1อะเรารับ damage มา ถ้าเขาเป็น2 cri เนี่ยมันจะดีมากเลยนะ ตรงที่ว่าเราจะได้กดเทคโรมิโอด้วย แล้วก็จะกดเทคของคอลัมบัสด้วย แต่ว่า เอาแค่พื้นฐานนี้ว่าเขาไม่เจอ trigger เราจะมีแค่1 damage ก็คือเลือกใช้ของโรมิโอจะดีกว่าฮะ นั่นแหละ แล้วก็ใช้ counter blast จาก คอลัมบัสอีก แต่มันจะมาหนักกับ 2 ตัวแวนการ์ดตัวนี้ฮะมันจะมาหนัก ก็คือตัวนี้มันโม่เพื่ออยากตีแรง แล้วก็ตัวนี้มัน counter blast เพื่อจะเอาตัวเองมา ride ฮะ ก็ต้องเลือกหน่อยฮะว่าจะใช้ยังไงก็ต้องบริหารกันให้ดีฮะเดซิคาร่าใส่มา4ใบฮะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะฮะตรงนี้ ก็ deck ค่อนข้าง combo ไม่มีอะไรยุ่งยากมากครับ แค่ว่าต้อง ทำวนไปเรื่อยๆ จนชนะนะฮะ ต่อมาครับผม นี่เลย หมออาคมแห่งผงกระดูกครับเนโกโบน ก็คือตัวนี้มันอยู่กับไนโรสมันจะดีมากที่เขาเล่นกับไนโรสกันนะมันคือแบบ มันดีจริงๆมันคือมันใส่กับสายอะไรก็ได้ฮะ ก็ active ครับเจ้า drop zone cost คือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ แล้วก็นำตัวเองกลับไปใต้กองการ์ด แล้วก็ call เกรดหนึ่งจาก drop zone หนึ่งใบลงช่อง rear guard ฮะ ถ้า drop zone มี10ใบหรือมากกว่า call ได้โดยไม่สนเกรดก็คือมันดีมาก ผมใส่ไว้3ใบเลยนะตัวนี้ เอาไว้ชุบพวกสเกลดากอนอย่างนี้ลงมาเล่นตอน ที่ว่าบนมือเรามีแต่ของที่แบบ เอามาเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ค่อยดีดีกว่า ทิ้งตัวแบบ ไม่ค่อยมีประโยชน์กับเราไป แล้วก็ชุบพวกตัวดีๆมาอย่างเช่นพวกสเกลดากอนเงี้ย หรือว่าตัวนี้ก็ได้ที่ เอาขึ้นมาใหม่ตัวนี้ ก็คือนี่ฮะ ผีน้อยพี่น้องทอมมี่ครับผม เปิด5 3 skill ล่างนะไม่ต้องบอก ต่อมาผม continue ช่อง vanguard rear guard ใน turn คุณฮะ drop zone มีการ์ด5ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกพลังโจมตี5,000แค่นั้นเลยฮะ ก็คือ มันคุ้มกับแกนบูมากตรงที่ว่าหนึ่งเลยนะ ถ้าอย่าง skill แรกเนี่ย ที่ว่า drop zone มี5ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 เนี่ยคือยังไงมันก็ถึงฮะด้วยความที่ว่ามันเป็นแกนบูมันต้องโม่กองตัวเองอยู่แล้ว มันค่อนข้างจะแบบเป็นตัวตีแบบ 13,000 ฟรีๆเลยอะ ต่อมาฮะ ก็คือไอหาการ์ดเกรด3เนี่ย หยิบสเกลดากอนเนี่ยทิ้งไปเลยแบบ มันเป็นประโยชน์กับแกนบูมากนะตัวนี้ มันเอื้ออำนวยกับแกนบูมาก เนี่ยผมใส่ไปเลย2ใบฮะ เกรด1ก็จะมีเพียงเท่านี้ฮะก็เก็บก่อน normal unit จะมีเท่านี้ฮะต่อมาจะเป็นเกรด0นะผม ครับตัวเริ่มครับผมใส่ไปไหนก็ได้มันไม่ได้เล่นเป็นสายติดชื่อฮะก็คือนี่แหละผู้ตายที่ไม่ยอมตายครับกูนัสก็คือใส่กันไว้ เป็นฟอยล์นะสวยแล้วก็ มันหล่อด้วย <laughs> ชอบก็ใส่มา ต่อมาผม แบนชีน้ำบนนะผม critical ครับ4ใบใส่ไปเลย นี่ครับ Night Spirit ครับใส่มาเลย2ใบ ฟอยล์นะ มาก็ Mortal Mimic ครับผมใส่ไปเลย2ใบ critical ต่อมาครับผม นี่ฮะคี Sentinel ครับผม Rampage Shade ใส่ไปเลย4ใบ คี12เนี่ยไม่ต้องกลัว ก็ต่อมาครับฮิวเกต3ครับผมใส่ไว้ใบเดียวนะผมพลาดอย่างนี้ ต่อมาครับ ฮิวครับธรรมดา ฮิว 20,000 ใส่ไป3ใบเลย ก็เรื่อง trigger นะผมเราก็คือเราใส่ critical 12ไปเลยไม่ต้องกลัวแบบอะไรก็ได้เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเราได้คีไปเลยไงมันทำให้แบบเหมือนขู่เขาว่าก็คือได้แบบได้ไปเลยไม่ต้องกลัวฮะ ถ้า van ได้คีไปเรื่อยได้คีไปเรื่อยเนี่ยมันจะดีมากแล้วก็คู่แข่งเนี่ยก็แบบ จะกลัวนะค่อนข้างแบบว่าอยากกาดให้มิด ไม่อยากแบบว่าเสี่ยง ต่อมาผมฮิวเกียร์3เนี่ยที่ผมใส่ไว้ใบเดียวเพราะว่าผมส่วนตัวผมถนัดแบบนี้นะ ตรงที่ว่าเกียร์3ใน deck เราอ่ะมันมีต้อง10ใบนะมีพวก จะมีก็ อย่างที่ให้ดูไปเลยก็มีโคทัสเนี่ยร่าง reverse แล้ว4ใบ ร่างธรรมดาอีก4ใบแล้วก็สกอร์ดากอนอีก2ใบซึ่ง ผมมองว่าเกรด3ใน deck เราอ่ะ มันไม่ได้หายากมากก็คือ รับ damage ตอนเราเกรด2เราก็รับไปเลยก็ได้ เว้นแต่ว่ากรณีที่แบบเราจะเจอ deck พวกบุกแบบพวก Overlord นะก็คืออย่างนี้ก็ มันไม่เกรงใจเราอันนี้ <laughs> เราก็ต้องรับ สถานการณ์ก็แล้วแต่ที่เจอ แต่ถ้าจัดมาคร่าวๆประมาณนี้ก็ ฮิวเกต0ธรรมดาเนี่ยที่ผมใส่มาเนี่ยเพราะว่า ผมจะเอามาเล่นกับเจ้าตัวคลิเชต ตรงที่ว่าแต่ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นเราก็จะเก็บใบนี้ขึ้นนะใบนี้ขึ้นเอามาป้องกันกันส่วนใหญ่ แต่ถ้าบางจังหวะจริงๆก็คลิเชตเนี่ยก็ เอาใบนี้ขึ้นมาก็ได้ครับต้นเกมก็เอามากาด นี้ก็ได้มันก็ดีคนละแบบฮะ ซึ่งผมมองว่า deck ที่ผมจัดมาเนี่ย มันขึ้นเกรด3ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ไม่ได้เหมือนแค่อื่นที่ว่าใส่เกรด3แค่4ใบ6ใบ7ใบ8ใบแล้วก็คือของเรามันมี10ใบก็ เปอร์เซ็นต์การหามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ก็จัดได้ตามความถนัดของผู้เล่นนะครับแต่ละคนนะแล้วแต่ความชอบของใครของมันฮะก็มันไม่ได้ fix ว่าต้องใส่แบบ ตามผม 100% เลยนะ แล้วก็ trigger ก็มีประมาณนี้ผมหรือจะใส่เป็นดอ2ก็ได้ฮะดอ PG ครับใส่มาแทนของเจ้าตัว Rampage Shade ฮะก็คือตัวคีเซนติเนลเอาออกไปเลยก็ได้ฮะ ก็ที่เราใส่ประมาณนี้เพราะว่า มันมีผลดีกับเราแน่นอนตรงที่ว่า ถ้า PG เราทิ้งมือใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราใส่เป็นเจ้าตัวนี้ปุ๊บ เราไม่ต้องทิ้งมือ เราก็กัดการ์ดไปเลยแบบอาจจะแบบกัดสดไปก็ได้แบบว่า30,000อย่างนี้ไปก็ อาจจะไม่ได้เสียหายอะไรมากครับบางทีแบบ เรา PG ไปเราต้องทิ้งแบบของไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยไปครับ มันก็ ดีคนละแบบอะ บางทีเราก็ไม่อยากทิ้งมือเพิ่มอะนะเราก็แบบอย่างเขาตีมาประมาณแบบ 30,000 40,000อะไรเงี้ยเราก็เอาการ์ดไปนี่การ์ดก็ได้แวนการ์ดเราก็ยืน 12,000เพราะว่าการ์ดแค่นี้ก็พอไม่ต้องทิ้งมือเพิ่มฮะ บางทีมันเหมือนจังหวะจริงๆนะด้วยความที่ว่าแวนการ์ดมันดวงฮะ มันก็เหมือนบังคับเราทิ้งมือฮะ ก็ใส่ กิฟครับผมกิฟก็ quick shield ธรรมดาครับผมใส่อะไรก็ได้แล้วก็ force protect excel อะไรก็ นะโดยความที่มันเป็น clan protect นะแล้วก็ผมทำ deck หรูไว้ด้วยก็ ชอบแกนบูเป็นพิเศษนะตรงที่ว่ามันเป็นธีมผีนะผมชอบเป็นพิเศษ แล้วก็มีใบนี้ใบหนึ่งฮะติดไว้ อันนี้ตรง clan เลยฮะใส่ไว้อ่ะอย่างนี้ ก็ นี่ฮะ ก็ ที่ผมจัดมานะครับก็คือไม่จำเป็นต้องจัดตามผมก็ได้นะครับคือไปจัดได้ตามความชอบของผู้เล่นแต่ละคนได้เลยฮะตรงที่ว่าแวนการ์ดก็คือมันไม่ได้กำหนดว่าต้องจัดเหมือนกันหมด มันอยู่ที่จินตนาการของผู้เล่นแต่ละคนฮะแล้วก็ความถนัดของใครของมันฮะก็คือเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งใครที่ชอบนะครับก็ สามารถนำไปจัดตามได้ฮะแล้วก็ ผมเห็นใคร บางคนอ่ะใครแบบที่เป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหาอยู่นะแค่นี้ก็ มันซึ่ง ยังไม่ค่อยเห็นใครจัดนะฮะในของไทยฮะก็มีแบบไม่กี่ช่องที่ว่าจัดเด็กสายนี้ไปแล้วตรงที่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่จัดนะตรงที่ว่าเขาไม่ชอบเล่นสายนี้หรือว่าเขามองว่ามันกากเลยไม่จัดออกมาเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ก็สามารถนำไปจัดตามได้ผมวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆฝาก กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ